ช่วง อินเกม
ตอนนี้อยู่กับช่วง อิน Game นะครับผมเราจะมีการแข่งขันกันเกิดขึ้น แต่ก่อนที่เราจะแข่งขันนั้น เราจะแข่งขันอะไรกันดีครับ
อะไรล่ะครับ
ก็คือปฐมพยาบาลเบื้องต้นใช่ไหมครับโอ้พี่เล่นอย่างนี้ผมก็ตายเลยแต่ก่อนที่จะมาแข่งขันพยาบาลเบื้องต้น
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ <laughs> ต้องรู้วิธีก่อน
เรามาหาความรู้ก่อน ตอนนี้เราอยู่กับพี่เบียร์
ครับ
ครับ
พี่เวียนแนะนำตัวเลยครับ
ครับ
เขาชื่อพี่เบียร์ไง
โอเค
ถูกแล้ว
โอเคครับ
เริ่มแรกเลยครับผม
ในการปฐมพยาบาลนะครับอันดับแรก ต้อง save ตัวเองก่อนโดยการหนึ่งใส่ถุงมือป้องกันการติดเชื้อทุกอย่างเลยนะครับ
ใส่ถุงมือครับ ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลที่จำเป็นและควรต้องมีติดในรถ
ครับ
นะผ้าก๊อซ
พักก่อน
จะเป็นอันนี้ไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อแต่สามารถทำแผลได้ไว้เช็ดเลือดเช็ดอะไรได้ก็จะมีผ้าก๊อซแบบว่า sterile มาอันนี้คือการผ่านการฆ่าเชื้อแล้วแบบ sterile
อ๋อจะใส่ในถุงไว้นะครับ
ใช่ครับจะมีน้ำเกลือเอาไว้ล้างแผลอันนี้ไม่แสบ ล้างแผลเนี่ยเราจะไม่ใช้แอลกอฮอล์ในการล้างแผลเพราะมันจะแสบจะทำให้เนื้อเยื่อเราอักเสบด้วย
เพราะอะไรครับ อ๋อ แต่น้ำเกลือนี่
อ๋อ
ไม่แสบ
ใช่ก็จะมีคอนฟอร์มเป็นผ้ายืด แบบผ้าแบบว่าเป็นผ้าเหมือนลักษณะคล้ายๆผ้าก๊อซแต่มันยืดได้
อ่า
ก็ใช้เตะบอลได้ ไม่ได้นะ
เฮ้ยไปเล่นตรงนู้นป่ะ
ขอโทษไงโอ้โห
อันนี้ไว้เอาไว้พัน
ศึกษาความรู้ก่อนโอ้
โอเค
วันนี้ก็นี่แบบหัวแตกเป็นแผลเปิดเพราะว่ามันจะยืดแล้วมันจะรัด
อ๋อ ครับ
ทำให้เลือดเราหยุดไหลไปชั่วขณะไม่ได้หยุดไหลเลยอันนี้
อันนี้
elastic bandage เป็นผ้ายืดเหมือนเราเวลาปวด
ไปยืด ก็เหมือนแบบว่าเคส
กล้ามเนื้อ
อะไรอย่างนี้
ที่ขยอกใช้ได้หน้าที่ที่เอามาใช้ตรงนี้คือไว้ดามแขน
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ในกรณีแผลเปิดที่ศีรษะแผลใหญ่ๆเลยต้องใช้ตัวนี้พันมันจะมีหลายขนาดมีตั้งแต่ที่เราใช้ก็จะมี3นิ้ว4นิ้ว6 นิ้วอันนี้คือ4นิ้ว
ครับ พัน อันนี้คือ4 นิ้ว ครับ
6นิ้วเราจะไว้พันแบบว่าไว้ดามขาแล้วก็มี หลักๆก็จะมีประมาณขนาดนี้มีไม้พันสำลีไว้กรณีมีอะไรอยู่ในจมูกไว้เช็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เลือดออกในจมูก ก็จะบอกว่าคนเจ็บเนี่ยมีหลายแบบ
ครับ
เมาไม่เมา เจ็บนิดเดียวร้องโวยวายก็มีหลายอย่าง
อ๋อ
แล้วถ้าแบบไม่เมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พี่มียาชาหรืออะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ไม่มีครับเราจะให้ยาเขาไม่ได้
อ๋อ
ทำแค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอาจจะล้างแผลเช็ดแผลใส่เบตาดีนอันนั้นทำได้
อ๋อ
คือเราจะสูงกว่านี้ ก็ต้องมีพยาบาลมาด้วย
อืม
ถามว่าถ้าเราให้ผิดให้ถูกไปมันเป็นผลเสียแล้วคือ
ใช่ใช่
อ๋อ
กฎหมายบ้านเราจะไม่รับรองตัวเราด้วยว่าเฮ้ยคุณจบนู่นมาจบนี่มาคือไม่มีใบประกอบวิชาชีพไงก็คือเสียเปรียบตรงนี้แล้วทุกอย่างที่เราทำก็คือเราจะผ่านการอบรมผ่านอะไรแบบกับ หมอกับพยาบาลตามโรงพยาบาลรัฐบาลที่เขาเปิดเรียนเปิดสอนเปิดอบรมเราจะไปเรียนกัน แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งหน้าที่หลักเลยในกรณีการช่วยหายใจเมื่อก่อน mouth to mouth ถูกป่ะ
ถูกครับ
ครับ
ในหนัง mouth to mouth จมน้ำ
แต่อาจารย์ตูปับตูปากว้า
เดี๋ยวนี้มัน
ปากเป็นไงก็ไม่รู้แหละ
แล้วมันเป็นความชอบของแต่ละบุคคลนะ
มี ความชอบแต่ความถนัดอันนี้
อ๋อแต่คนส่วนมากชอบมากเลยนะโอ้โห
ต้องดูด้วยครับดูคนด้วย
ตีชอบไหม
ฮะ
ชอบไหม
โอ้ของผู้หญิงนี่ชอบมากเลยพี่ ปุ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
แต่สิ่งอย่าง
หน้าที่คือช่วยหายใจ
ครับอ๋อคือครอบจมูกแล้วก็บีบ
บีบมันจะมีอันนี้เราสามารถใส่ได้ เป็นท่อหายใจ
อ๋อครับ
มันจะอยู่แค่ลำคอมันไม่ได้ยัดเข้าไปลึก
ครับ
คือถ้าเกิดเราถามว่าถ้าไม่ใส่ได้ไหม ได้
ได้
ถ้าใส่ไม่เป็นไม่ถนัดในการใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้หรือไม่มีไม่ใส่ก็ได้ ก็ครอบ
อ๋อ
แล้วก็บีบตามจังหวะเราหายใจ
อืม
เปิดทางเดินให้มันเชยค้างนิดนึงก็โล่งๆก็บีบตามจังหวะ คนเราหายใจปกติ
แล้วเดี๋ยวนี้เราจะมาสอนเคสไหนดีครับที่แบบง่ายๆ
สมมุติว่าเดี๋ยวตรงนี้จะสมมุติว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ล้มนอน
สมมุติว่า ครับ
นอนล้มแบบว่า เหมือนเอาประมาณว่าเอาเป็นว่าเมาดีกว่า
เมา
เมาล้ม
มาเลย
จะเจอสถานการณ์ว่าคนเจ็บโวยวายอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างนี้ดีกว่า
อ๋อโอเค แล้วจากอุปกรณ์ที่เราได้เรียนรู้ไปก็โอเค
เดี๋ยว จะมีไม้ดามมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวสาธิตให้ดู
มีไม้ดามด้วยมีนี่นู่นนี่นั่น ครับเหมือนเราผมว่าเหมือนเรามาปิกนิกไงไม่รู้ มันมีแบบกล่องใส่เต็นท์อ่ะ
อ๋อใช่นี่คือเต็นท์ครับ
อันนี้คือ
เดี๋ยวเราจะกางปุ๊บแล้วเป็นเต็นท์เลยครับ
เรามาปิกเหมือนเรามาปิกนิกกัน
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเฝือกดามแต่มันเป็นดามหลัง
อ๋อ ดำหลัง
ดำหลังคอกับหลังแล้ว
สำหรับ พวกที่ชนและติดอยู่ในรถที่ออกไม่ได้
คอหัว
โอ้ถ้างั้นผมว่าเรา เริ่มกันเลยดีกว่าพี่
เริ่มดีกว่าพี่
ได้
พี่เป็นอาสาผมก็เป็นอาสาครับพี่ อาสาป่วยครับ
ได้ครับได้ครับตามความถนัดเลยครับ
อาสาป่วย
ครับ ก็นอนเลยใช่ไหมครับ
เอาแบบ นอนหรือว่านอนคว่ำหน้าไปเลยเหมือนว่าเรา
สมมตินอนคว่ำ สมมติขับมอไซค์มาขับมอไซค์มา
ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วล้ม
เดี๋ยวขับมอไซค์ก่อน
ใครสอนใครสอน
คนเดียวเลย
<laughs>
ไปตีหม้อมา
ตี
ไปตีหม้อมา
หม้อคืออะไรอ่ะ
หม้อคือตีหม้อตีหม้อมา
ตีหม้อแล้วก็สตาร์ทขึ้นมอเตอร์ไซค์มา
เมา เมาขับมา
ว้า
เบรก
เอียด
แล้วคราวนี้ตกหลุม
ตกหลุม
แล้วขับได้ต่อขับไปไฟแดงคราวนี้ไฟแดงบิดเลยไฟแดงบิด
เฮ้ยกู เจ็บบาดเจ็บแล้วแหละกูบาดเจ็บแล้วแหละ
เมาเลยนอนคว่ำเลย
นอนเองก็ได้คิดว่าเป็นท่ายากของเราแล้วที่ว่าเขาจะช่วยเรายากๆอ่ะ
อ๋อท่ายาก เอาขาพาดในนี้
ตีกลับบ้านไปกลับบ้านไปตี
ท่ายาก
โอ้โหพรุ่งนี้สิวขึ้นเลย นี่คือท่าตายแบบไม่ใช่ท่าตายท่าล้มแบบ planking
ถ้าตายคลาสสิกมากครับ
เอาแบบไกลๆหน่อยก็ได้ไกลๆมันไม่ใช่มันไม่ธรรมชาติอ่ะ
รองเท้าหลุด
โอเค
ขับ รองเท้าหลุด
พี่ให้ผมหนุนเลยป่ะ
เอาดูรองเท้าตัวเอง
เฮ้ยเหม็นว่ะเฮ้ย
อันดับแรกในการเราเห็นเนี่ยปุ๊บคนเจ็บละรู้ละรถเขาล้ม อยู่ปุ๊บอันดับแรกเลยดู ก่อนว่า มีสติไหมเรียกคุณ
ครับผม
เขามีสติอยู่
ถาม
ไม่มีสติ
ถ้าหมดสติ ดูก่อนเลยหายใจไหมทำมันก็ได้สะกิดปลุก ถ้าหมดสตินะอันนี้ถ้าอย่างเงี้ยบางทีเมา
เออ เออ
เมา
ปุ๊บดูเลยขาแขนหักไหม
ตื่นตื่น
เออ
ขาแขนหักไหม พลิกตัวเองได้ไหมช่วยเหลือตัวเองได้ไหมถามก่อน
ช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้
ช่วยได้ไหม
ช่วยยังไงพี่
ก็ถามว่าช่วยเหลือตัวเองได้ไหมคือเรา
ช่วยเหลือตัวเอง
ได้ครับได้
ช่วยเหลือตัวเองมีหลายแบบเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไง
เอาช่วยเหลือตัวเองได้ไหมช่วยเหลือตัวเองได้เราก็จะบอกว่า ช่วยพลิกหน่อยพลิกตัวเองนอนหงายให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้ได้ที่สุด
อ๋อเราจะให้คน ให้เขาช่วยตัวเองครับ
โอเคพลิก
ให้เขาพลิกนอนหงายเลยครับนอนหงายพลิกไปท่าให้นอนสบายทีนี้เราจะเริ่มถามแล้ว
ค่อยๆ
ไม่ใช่ดิ
สบายเกิน
อันนี้สบายเกิน เจ็บตรงไหนเราบอกว่าเจ็บแขนเจ็บขาบอกได้
เจ็บคอครับ
เจ็บคอ
เจ็บคอ
เจ็บคอกินเซฟซิลเลย
เจ็บ
เจ็บคอ
ซื้อโอเค
เราจะมีตัวช่วย
อันนี้คือ
เขาเรียกคอล่า
อ๋อ
เป็นอุปกรณ์ดามคอ
ครับ
ชนิดแข็ง
ชนิดแข็ง
มันจะมีแบบอ่อนคือเป็นนวมที่เขาใส่เวลาคอเคล็ดเวลาเดินในโรงพยาบาลอ่ะอันนั้นไม่เท่อันนี้เท่กว่า
ครับ อ๋อนี่เท่กว่าอ๋อจะดูความเท่ด้วยนี่ครับผม
อันดับแรกปุ๊บเราไปคนเดียวเราไปคนเดียวเราทำอะไรไม่ได้
ครับ
ต้องมีคนช่วย
อ๋อต้องมีคนช่วย
คนหนึ่งคนช่วยคนสำคัญนี่คืออยู่หัวเขาจะคอย save
save คออย่างนี้อย่างที่พี่อูทำ
ต้นคอ ในกรณีอุบัติเหตุทุกเคสจำเป็นต้องใส่เพราะเราไม่รู้หรอกว่ากระดูกต้นคอเขาได้ กระทบกระเทือนอะไรมาหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าจำเป็นทุกเคสต้องใส่จริงๆแล้วเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ยถ้าเขาบิดผิดนิดนึง
ครับ
พิการนะ
อ๋อเพราะคอนะพี่นะ
ใช่เส้นประสาทอยู่ที่ต้นคอ
อ๋ออ๋อจะใส่อย่างนี้เลยนะครับ
ใส่พอดีตัวนี้มันจะ save ในการกระดกขึ้นและลงแต่มันไม่ได้
อ๋อ
อ๋อจะไม่
save ซ้ายขวานะ
ไม่ได้
ครับ
ก็จะมีไอ้ตัวนั้นแหละไอ้ตัวแดงๆอ่ะที่ถามว่าอะไรเมื่อกี้
เทปนี้
อ๋อ นี่แล้วก็ต้องจับไว้อยู่ตลอด
จับไว้จนกว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะมาบล็อกคอแทน
อ๋อ โอเคพี่
ครับครับ
อันนี้คือ
เฮ้ยโอเคโอเคดีโอเคดี
นี่คือไม่ใช่ <laughs> โอเคโอเคโอเค
เจ็บตรงไหนอีกนอกจากต้นคอเราต้องถามก่อนนอกจากคอเจ็บแล้ว
อ๋อต้องถามก่อน
อ่า
อีกไหมถ้าไม่เจ็บแล้ว เราก็จะมูฟขึ้นบอร์ดละ
อ๋อ
อ๋อ
โดยการที่ว่ากอดอก ถ้าไม่กอดจะโดนมัด
อ๋อ
นึกออกไหมถ้าไม่กอดเอง
อย่างนี้อะไรพี่
ไม่ใช่กอดอกแต่เขาจะมัดให้กอดอกไว้
อ๋ออันจ่าย
อ๋อครับ
อ๋อ
ถ้าช่วยเหลือตัวเองได้กอดอก
กอดอกครับ
อ๋อกอดอก
กอดอกกอดอกไว้
นี่ผมไหวอยู่
ดีมาก
ต่อไปมันจะเป็นวิธีการพลิกละไม่ใช่ว่าอยากพลิกกูก็พลิกอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ใช่นะครับ
เพราะว่ากระดูกตั้งแต่ต้นคอจนถึงเอวเนี่ยมันเป็นท่อนเดียวท่อนตรง
อ๋อ
อ๋อเส้น
คือมันบิดได้หมดอ่ะใช่เส้นประสาททุกอย่างจะอยู่ตรงนั้นหมด
ถึงเส้นสันหลังด้วยไหมพี่ ครับ
นะครับ วิธีการพลิกสมมติถ้าอยู่กันแค่นี้ไม่พอไทยมุงมีไทยมุงมาช่วยพี่ช่วยหน่อยครับเรียกเลย
อ่า เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับผม
มาช่วยช่วยกันช่วยกัน
อ๋อ ครับผม
วิธีการพลิกเราเนี่ยเราจะบอกให้จับอย่างนี้จับเอว
เอาจับเอวครับ
พลิกอย่างนี้คนที่สั่งพลิกไม่ใช่เรานึกอยากจะพลิกก็พลิกนะ
ครับจะต้องมีคน
คน ที่อยู่หัวประคองศีรษะคือเขาต้องสั่งนับ1 2 3เขาจะสั่ง
ต้องพลิกตามด้วย
อ๋อ เราต้อง
ใช่ครับ
แล้วเราพลิกตามเพราะมันจะขนานกัน
อ๋อ อ๋
อ๋อครับ
อ
1 2 3พลิกผู้บาดเจ็บครับ
เออก็
1 2 3วางครับ
อ๋อ
เสร็จปุ๊บปล่อย
ปล่อยปุ๊บ
คนที่อยู่ฝั่งนู้นนะเขาก็จะมาช่วยเราดึง
อ๋อ
1 2 3
ปึ๊บปึ๊บ
โอเค
โอเค
อ๋อ
ทำไมถึงยังไม่ปล่อยมือ
จากศีรษะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่า collar มัน safe แค่นี้ขึ้นกับลงไม่ใช่ซ้ายขวา
ไม่ได้ save
อ่า
ตัว safe ซ้ายขวามาละตัวช่วย
มาแล้วอ๋อครับ
ใส่นี่ปุ๊บเขาเรียกหมอนประคองศีรษะ
หมอนประคองศีรษะ
ใส่ไว้ปุ๊บทีนี้หลักปล่อยมือได้ละ
อ๋อ
ปล่อยมือได้แล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนจับหัวปล่อยมือได้แล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะมีอะไรทำให้ดูด้วยแปลกๆนะ
อะไรพี่ แปลกๆมาเลยพี่โอ้โห
เราจัดให้เดี๋ยวจัดให้
นั่งขับรถพี่อู๋อ่ะพี่ให้พี่อู๋ขับ108
แล้วผมสภาพนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> แล้วนอนไม่เห็นทางนะ
ลุ้นไปลุ้นเอาหลังรถเอาป่ะเอาแบบนี้เอาป่ะ
จะทำให้เขา
งงไหมทำไมถึงต้องพันแขน
เดี๋ยว
อันนี้เรารัด
มันเลื่อนอะไรอย่าง
เรารัดได้
ไม่
เงี้ยขยับ
แต่เราไม่ได้รัดตึงมาก
บางทีจะบอกว่า
รัดแค่ประคองมาฮะ
คนเมาบางคนอ่ะชอบ
แค่ไม่ให้ร่วงจากบอร์ด
อ๋อ
ก็เลยต้องมัดไว้ไม่มีอะไรหรอก
จากเป
แต่หน้าตาพี่เหมือนมีอะไรนะพี่
<laughs> มีนิดหน่อย ตื่นเต้นนิดนึง
นี่เขาถือว่าสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
เดี๋ยวพาสะเดาะเคราะห์
ครับ
อ๋อ
ดีแล้วจะได้ไม่เกิดอะไรไงจะได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จะได้มีอะไรเกิดขึ้น
คือมันจริงมันไม่มีอะไรน่ากลัวนะเพราะทุกอย่าง
ครับ
safe หมด
ก็สบายแล้ว
สบายละ
ครับ
ไปอย่างเงี้ยก็ไปส่งโรงพยาบาลแล้วพัก
ทำไมล่ะ อ๋อ
ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บหมอเขาจะมาดูเองว่าตรงไหนเป็นอะไรต่อคือเราทำได้แค่นี้เนี่ยหน้าที่หลักของเราวิธีการยกจริงๆแล้วต้องยก4คน
ยก4คน
ไม่ให้หลังเราเสีย
ครับ
ไม่งั้นหลังเราจะเสียจะปวดหลัง
อ๋อ
ยกไงครับ
วิธียกเนี่ยครับเข้าเลยเข้าตามมุมเลย
ครับเข้าข้างหลัง
เข้าหลัง
เข้าหลังเข้าหลังน่ากลัวพี่
เข้าหลัง
นั่นแหละ แรงเลยแหละ
นะครับ1 2 3ยกกันนะ1
แล้วจะยกใช่ไหมครับ
2 3ยกพร้อมกันแขน
อ๋อ
อ๋อ
ตึงเดินไปไหนก็ได้ทีนี้ไม่เมื่อย
อ๋อแขนตึง
แล้วเราจะไม่ปวดหลัง
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ย ทำไมถึงต้องรัดเยอะ
เพราะ
ตั้งก็ได้
ลองดู
เฮ้ย
คุณผู้ชมตั้งก็ได้
ตั้งก็ได้
เป็นไง เคยเห็นนี่ไหมไมเคิลแจ็คสันไหมท่าเนี้ยนี่
อ่ะ
ทำได้
คว่ำก็ได้ไม่ร่วง
ทำได้ ไม่ร่วงจริงๆ
ยกลอยเลยยกลอยยกลอย
ไม่ร่วง ยกลอยอย่างได้
ยกลอยเลยเหรอ
นี่อยากเป็นนัก
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่
ลอยได้
คนเจ็บ บางครั้งอยากนั่งชิงช้าไงอยากนั่งชิงช้าอันนี้ไม่ได้
ตะแคงได้ไม่ตก
ตะแคงโอ้ยกำลังเล่นมายากล
โอ้โห โอ้โห
ไม่ตก
นี่เป็นไงล่ะ
เออ
ได้ทุกอย่าง
ใช่ด้วยใช่ใช่พี่
ใช่ไหมผมก็ว่าแล้วเหมือนมีอะไร
โอเคพลิกเลย <laughs>
<laughs>
เหมือนเป็นโชว์
โอเค
ก็ไม่มีอะไรคือเนี่ยแค่นี้แต่ถึงโรงพยาบาลก็คือจบแค่นี้
โอเคครับ
ก็คือจบแต่
แต่เวลาสมมติว่า คนป่วยคนเจ็บอยู่บนคอนโดเราก็ต้องตั้งขึ้นมาจริงๆตามจริงแล้วไม่ใช่มาตั้งเล่นนะอยู่ในลิฟต์ตั้งขึ้นลิฟต์มาเลย
เพราะเวลาอยู่ในลิฟต์ อยู่บันไดอย่างเงี้ยเราจะลงชั้น10ชั้นอะไรเงี้ยก็ต้องตั้ง
อ๋อถ้าอยู่คอนโดเป็นอะไรขึ้นมาก็ตั้งลิฟต์อย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ก็ต้องตั้งขึ้นมาในลิฟต์ ปุ๊บแล้วก็ตั้งยืนให้เขายืนอยู่ในลิฟต์อย่างนั้น
อ๋อแล้วผมนี่ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นพยาบาลเบื้องต้นทั้งหมดเลยครับที่พี่ๆให้ความรู้เรามายังไงก็วันนี้ผมว่าก็หมดเพียงเท่านี้นะพี่นะ
ครับ
ครับกลับกันดีกว่าไปสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ผมว่าเรากลับบ้านกันเลยดีกว่ากลับกันดีกว่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันพี่
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับ อย่าพึ่งครับยังไม่หมดครับ ไปไหนนะครับ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรแถวเนี้ย
ยังไม่หมดครับ
ไม่มีนี่หว่าบ้านนี่หว่า
โทษครับผมคนเจ็บครับผมหนาวครับผมเหงาด้วย
ก็เป็นไงพี่หมดแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
หมดแล้วเดี๋ยวเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราก็เคลียร์แล้วตรงนี้
ผมยังไม่หมดครับยังไม่ตายครับ
ก็เดี๋ยวปล่อยให้พี่ๆทำกันเลยนะครับผม
เดี๋ยวครับผมยังไม่ตายครับ
ได้ครับ
ไปดูสกู๊ปสารพัดช่างจาก
พี่
FB BATTERY ครับผม
แรงทนในหนึ่งเดียวครับ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ครับผมไปดูด้วยครับ
ผีปะเนี่ย
พาผมไปดูด้วยครับ
เสียงอะไรวะ
โอ้ย
ช่วงสารพัดช่าง
สนับสนุนโดย FB BATTERY FB Hybrid Battery แรงทนในหนึ่งเดียว Call Center 02 269 9009
แจ็คพี่ ผมขอปรึกษาเลยหน่อยดิ พี่แจ็คพี่สนใจผมหน่อย
ต่อเป็นไรครับทำไมต้องทำอะไรรถพี่ขนาดนี้ด้วยครับ
ผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมผมต้องคอยดูแลแฟนทำไมการเป็นแฟนเนี่ยต้องคอยดูแลกันขนาดนี้ด้วยคือแบบ ผมหาคำตอบไม่ได้
ก็เวลาเรารักใครเราชอบใครเรารักอะไรเนี่ยก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันถูกไหมฮะ
พี่จะไปรู้อะไรวะ พี่ไม่เคยมีแฟนด้วยซ้ำเอาจริงๆว่าวันวันหนึ่งพี่แบบพี่ดูแลแต่รถพี่อยู่แต่กับรถคันนี้
ก็นี่ไงครับแฟนพี่พี่รักรถพี่ก็ต้องดูแลรถทุกวันอยู่แล้วถูกปะครับ
คือดูแลแฟนต่อเข้าใจนะพี่เป็นแฟนกันก็ต้องดูแลกัน แต่รถทำไมต้องดูแลขนาดนี้ด้วยพี่
โอ้โหนี่เลยครับน้องอย่างแบตเตอรี่เนี่ยคือตัวสำคัญเลยนะถ้าเปรียบเสมือนกับผู้หญิงเนี่ยแบตเตอรี่เปรียบเสมือนหัวใจของผู้หญิงเลยนะน้องนะ
โอ้โหพี่แจ็คพี่แล้วมันยังไง อ่ะ
มานี่เลยน้องขั้นตอนที่1หมั่นตรวจดูระดับน้ำกรดอย่าให้ต่ำกว่าระดับ
มันยังไง
lower level เพราะอายุการใช้งานจะสั้น ห้ามเติมน้ำกรดโดยเด็ดขาดให้เติมได้เฉพาะน้ำกลั่นเท่านั้นเห็นไหมครับต่อ
ครับ
มันก็เหมือนกับการที่เราเติมความหวานให้กันและกัน
ฮะ
ถ้าเราไม่หมั่นเติมความหวานให้ซึ่งกันและกันเนี่ยเขาก็อยู่กับเราแค่ช่วงสั้นๆขั้นตอนที่2
เฮ้ย เอาอีกเอา
ขั้นตอนที่2ขันขั้วแบตเตอรี่ให้แน่นเพื่อกระแสไฟเดินได้ดีสะดวก
อุ้ย
เหมือนกับการที่เราต้องดูแลซึ่งกันและกันอยู่เสมอเพื่อที่เราจะได้เดินไปด้วยกันอย่างมั่นคงและแน่นแฟ้น
แม่เจ้าขอขั้นตอนที่
จัดไป
3ได้หมด
ขั้นตอนที่3ทำความสะอาดคราบที่ติดตามขั้วแบตเตอรี่และพื้นผิวอันเกิดจากการใช้งาน ก็เหมือนการดูแลความรู้สึกของเขาครับมันถามมันเอาใจ
ครับ ฮะ เอาใจ
จะได้รักกันไปนานๆครับ
แม่เจ้ามีขั้นตอนอื่นอีกไหม
จัดไป
ได้หมดละ
ขั้นตอนที่4ตรวจสภาพภายนอกให้ยึดแน่นบนแท่นวาง อันนี้นะฮะถ้าเปรียบเสมือนกับผู้หญิงเนี่ยตรวจภายนอกอย่างเดียวมันไม่พอนะน้องนะมันต้องตรวจภายในด้วย
อุ้ยตายผมชอบพี่ไอ้ภายในมันยังไงวะพี่
ช่วงสารพัดช่าง
สนับสนุนโดย FB BATTERY FB Hybrid Battery แรงทนในหนึ่งเดียว Call Center 02 269 9009
ครับผมวันนี้เราก็ได้เต็มที่กับชีวิตไปมากมาย แล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆร่วมกตัญญูแล้วก็นี่ครับผม ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับผมใช่ไหมครับพี่ท็อป
เออสุดยอด
ก็ยังไงก็สัปดาห์หน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันแล้วกันสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ พี่สวัสดี
ดีดี
สองมือประกบกันนี่อ๋อไม่ได้สวัสดีโอเคพี่ไปเจอกันพี่
เฮ้ย
กลับบ้านแล้ว
เฮ้ย